วันๆให้ฉันกินแต่กาแฟ คุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยทำให้ผมได้นอนไม่หลับ
อุ๊ยอุ๊ยจะเจ้าฮะ เจ้า เจ้าใจเย็น เจ้าไม่ต้องไม่ต้องโกรธกันขนาดนี้ เจ้า ทำไมเจ้าไม่บอกล่ะคะ จะได้เสิร์ฟอย่างอื่น
ก็เพราะว่าผมอะ รักคุณไงครับ แต่ว่าผมอะก็ไม่คิดว่าคุณจะกล้าโกหกผมและทำแบบนี้ได้ลงคอ
เจ้ารัก ตอนที่เป็นไอ้ทัศน์แต่ว่าเจ้าเป็นสายวายแน่เหรอ
ตอนแรกอะ ก็คิดว่าเป็นแบบนั้นแหละ แต่ว่าผมอะเห็นคุณสวยเป็นผู้หญิงที่สวย ผมก็เลยรักคุณมากกว่าเดิม
เจ้า ขอโทษนะที่มาหลอกเจ้าอ่ะเป็นเพราะว่าฉันน่ะจะมาที่บ้านบุษบากับเจ้า
แต่งงานกับผมนะครับ
ไม่ค่ะ
คุณ คุณไม่ได้รักผมเหรอ
เจ้าค่ะ มันอาจจะเจ็บปวดนะนะแต่ว่าเอาอย่างนี้แล้วกันพูดชัดๆแบบมีมารยาทนะคะตั้งแต่ฉันน่ะมาอยู่ที่เนี่ยฉันน่ะไม่เห็นเจ้าทำมาหากินอะไรเลยอ่ะวันๆก็ล่อนไปล่อนมาเดินไปเดินมาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วก็กินแต่กาแฟ เนี่ยแล้วฉันอยู่มาตั้งนานน่ะเจ้ายังไม่รู้เลยว่าฉันน่ะเป็นผู้หญิง เออแล้วจะรักได้ยังไงอ่ะ
คุณหาว่าผมโง่เหรอ
บ้านบุษบา รวยกับบ้านของเจ้าตั้งร้อยพันเท่านะและฉันก็สวย สวยสวยไหมสวยรวยเก่งก็คงจะมีผู้ชายเยอะแยะนะคะ มาจีบฉัน
โถ่เว้ย นึกว่าจะมาง้อ สุดท้ายแม่งก็มาด่าเหรอวะ
มาขอโทษมาเตือนสติจะได้ฉลาดสมกับเป็นพระเอกไงคะเจ้าค่ะฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย
เฮ้ย โดนหลอกอีกแล้ว